มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝาก กัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากใจนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็นเรื่องของการ จัดการกับความนึกคิด หรือว่าความคิด ความคิดเนี้ยมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากการ ปรุงแต่งของสัญญา ซึ่งไปห้ามมันไม่ได้ มันห้ามความคิดไม่ได้ เพราะความคิดมันเป็นอนัตตา เพราะนั้นจะไปบังคับบัญชาให้มันไม่ต้องคิดไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าเราสามารถให้มันคิดดีได้แทนที่จะคิดชั่วอันนี้ได้แต่จะห้ามมันไม่ให้คิดเลยเนี่ยมันไม่ใช่ฐานะ นะ ตอนนี้เมื่อเราห้ามความคิด ไม่ได้ นะ ก็ปล่อยมันคิดไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้เท่าทันมัน เมื่อห้ามคิดไม่ได้ แต่เราสามารถรู้เท่าทันความคิดได้ นะ แต่อย่าไหลตาม เรื่องราวที่มันคิด นะการไหลตามเรื่องราวที่มันคิดเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ นะปัญหาเยอะแยะ นะเพราะว่าต้นตอของความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็มาจากความคิดนี่แหละ นะคือการปรุงแต่ง นะ ปรุงแต่งไปในทางดี นะปรุงแต่งไปในทางชั่ว ปรุงแต่งไปในทางเฉยๆ นะเขาเรียกว่าอะไรนะปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารและอเนชาภิสังขารในการปรุงแต่งมีอยู่3ประการ นะ หรือการปรุงแต่งทางกายเขาเรียกกายสังขารปรุงแต่งทางวาจาคือวจีสังขารปรุงแต่งทางจิตก็คือจิตตสังขารเหมือนกันนะ ตอนนั้นความคิดเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ย นะก็ต้องมีสตินะ รู้ทันมัน ทันทีที่มีสติรู้ทันมันเนี่ยความคิดก็จะดับ นะเพราะความคิดมันเป็นกิเลส นะแต่สติมันเป็น กุศล นะเมื่อกุศลเกิดกิเลสซึ่งเป็นอกุศลก็ย่อมอยู่ไม่ได้นะเพราะจิตมันจะรู้ได้ทีละธรรมธาตุเท่านั้นนะ นั่นฝึกนะ ฝึกรู้ทันความคิด นะความคิดเกิดรู้ทันความคิดเกิดรู้ทันความคิดเกิดรู้ทันอย่างเงี้ย นี่เป็นการฝึก ในสิ่งที่เรียกว่าสมาธิ นะหรือเป็นการฝึกสิ่งที่เรียกว่าสมถะ นะแต่พอเรารู้ทันมันแล้วเนี่ย นะอย่าประคองความรู้ทันนั้นเอาไว้ นะให้มันดับ ให้มันดับไปพร้อมกับความคิด เพราะฉะนั้นจิตผู้รู้ก็คือสติที่รู้ทันความคิดนะเมื่อรู้ทันแล้วเนี่ยความคิดดับก็สตินั้นดับไปด้วย นะอย่าประคอง ผู้รู้เอาไว้นะการประคองผู้รู้เอาไว้มันเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องเป็นการบังคับจิตนะ เมื่อเรารู้ทันความคิดบ่อยๆจนสติเกิดแบบอัตโนมัติแล้วเนี่ยจะเข้าไปสู่การเฝ้าดูความคิด เนี่ยเฝ้าดูความคิดละ เป็น step ที่2แล้ว เราเริ่มจะเดินปัญญาแล้ว step ที่1ก็คือการรู้เท่าทันความคิดนั้นเป็นการเดิน ในสิ่งที่เรียกว่าสมาธิหรือสมถะ นะ แต่การเฝ้าดูความคิดนี่กำลังเจริญในสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนา ครับดูความจริงละ ตอนนี้การเฝ้าดูความคิดนั้น ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่าไปพยายามทำหรือไปจัดการอะไรกับมัน จะไปนึกมันจะไปคิดที่จะทำอะไรกับเขา เพียงแต่ดูมันเฉยๆ ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ย ดูเสร็จแล้วมันก็แสดงความจริงออกมานะเมื่อมันแสดงความจริงออกมาเราก็ปล่อยมันไป มันก็จบ หน้าที่ของการเฝ้าดู ในลักษณะของการเฝ้าดูความคิด นะ การกระทำอย่างนี้ก็เรียกเป็นหนทางของความอิสระ นะให้จิตมันพ้นจากความทุกข์จิตพ้นจากการครอบงำของกิเลสของตัณหา นะเมื่อจิตมันเป็นกลางนะมันก็จะดูเห็นว่าสิ่งที่มากระทบ จิตนั้น มันมีลักษณะของความ ไม่เที่ยงมันเกิดมันดับมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา เฝ้าดูมันไปเรื่อยๆ อย่าไปนึกไปคิดอะไรกับมันนะเพราะฉะนั้นเมื่อความคิดปรากฏ step ที่1คือรู้เท่าทัน step ที่2คือการเฝ้าดู นะดูมันนะอย่าไปคิดนึกอะไรกับมันจัดการอะไรกับมัน ดูมันเฉยๆดูมันแสดงอาการออกมาให้เห็น นะ เมื่อมันแสดงออกมาให้เห็นแล้วเนี่ยจิตจะจำสภาวะอย่างนั้นเอาไว้ได้นี่คือการฝึกให้เรารู้เท่าทันและรู้ความจริงของสิ่งนั้นนะคือสิ่งนั้นก็คือสิ่งทั้งรูปและสิ่งทั้งนามนะเพราะฉะนั้นการรู้ รูปนามตามความเป็นจริงนั่นคือการเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเข้าไปสู่การพิจารณาเพื่อให้เกิดนะปัญญาว่า รูปนามจริงๆแล้วมันเกิดมันดับมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันเป็นสิ่งที่ชั่วคราวมันไม่ใช่สิ่งที่ถาวร นะนี่คือการป้อนความรู้ให้จิตได้จดจำ นะจำสภาวะเหล่านั้นเอาไว้นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ